สร้างแข่งกันนะครับ ตัวมาใหม่ พอเห็นสาวก็กรีดกราดนะครับผม ก็พยายามแอบๆนะครับผม เพราะว่านกใหม่มานะครับ ถ้าเห็นผมเนี่ยมันจะบินเงียบไปเลย ท่านผู้ชมเห็นไหมนู่นนะครับ จากรังแห้งๆที่ผมถ่ายไปนะครับผม รังหลังนู้นนะครับ รังแห้งๆนะครับ นู่นนะครับผม มีกระจาบมาเลือก ตัวผู้นะครับ ไม่ใช่ตัวเมีย แล้วก็มาซ่อมใหม่ แต่ไม่รู้จะจริงจังหรือเปล่า เดี๋ยวเราลุ้นกัน ที่ผมบอกว่าทำรังอวดสาว จริงๆนะครับ จริงอย่างที่ผมบอก <laughs> กระจาบไม่ได้มีเมียเดียวนะครับ อันนี้ไม่ใช่รังตัวผู้นะครับ ไม่ใช่รังนอน ไม่ใช่อะไรนะครับ มันเป็นรังเลือกคู่นะครับผม พอคู่เลือกเนี่ยมันก็จะเสริม แต่ถ้าคู่ไม่เลือกก็เหมือนรังลางๆข้างหลังนะครับ มันจะทิ้งนะครับผม ทำสวยแค่ไหนมันก็ยอมทิ้งได้นะครับ เพื่อที่จะให้ได้คู่นะ มาทำใหม่ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ โนนก็กำลังขึ้นใหม่นะครับ มาหลายตัวครับผม แล้วก็ลางๆนี่ก็ใช่นะครับ มีอีกตัวหนึ่งนี่ใสแล้วท่านผู้ชม มาดึงรังของเขาขึ้นไปข้างบนนะ แต่เจ้าตัวรังนู้นนะครับที่บินออกไปเมื่อกี้นะครับ อันนั้นไม่กลัวนะครับผม ถ้าเราไม่เข้าไปใกล้จนเกินไปนะครับ นู่นนะครับ ก็ผมยืนห่างอยู่ข้างล่าง ตรงรั้วนะครับผม แล้วก็ถ่ายไปนะฮะ มันก็ไม่กลัวแล้ว ใหม่ๆมันจะกลัวอยู่ <laughs> ทีนี้พอเห็นเราเฝ้ายืนเฉยไม่ได้ทำอะไรนะครับ นกมันก็ไม่กลัวนะครับผม 3 วันนะท่านผู้ชม เนี่ยนะครับ คือป่ามันอยู่ข้างล่างด้วยนะครับผม แล้วก็ได้คู่นะครับผม อันนี้ก็ขึ้นยังไม่ได้สักทีนะครับ ตอนใหม่ๆมันจะยากอยู่นะ เวลามัดกับกิ่งนะครับ ตอนนี้ก็ยังทำอยู่นะครับ เดี๋ยวเวลาตอนประมาณ 11 โมงอะไรเนี่ยจะเงียบเงียบไปหมดเลยนะครับผม แล้วก็มาอีกทีเย็นๆนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปผมตลอดนะครับ รังโน้นได้คู่แน่นอนนะครับ ไม่ใช่รังนอนท่านผู้ชม แล้วก็ไม่ใช่รังเปลูกนะครับ เป็นรังทำหาคู่ แต่ถ้าไม่ได้คู่จะโบเหมือนโน่นนะครับ คือทิ้งเลย ไม่นอนไม่อะไรทั้งสิ้นนะครับ สวัสดีครับผม